ปลุกพลังเดอะค็อปในตัวคุณ สนับสนุนชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลด้วยความรักในลิเวอร์พูลเพียงซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Shopee แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ไทยยู ยี่สิบ ปีนะครับ เตรียมได้เงินโบนัส ห้าแสน บาทในสัปดาห์นี้ จากการที่บอลไทย ดอทคอม กลายเป็นสื่อที่ ทวงถามเงินให้กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ซึ่งตกรอบแบ่งกลุ่ม ยู ยี่สิบ ปีศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันห้า ด้วยการเสมอหนึ่งและแพ้สองนัด แต่ว่าต้องได้เงินในส่วน ห้าแสน บาท ที่ทีมอัดฉีดเอาไว้จากการเสมอกับซีเรีย สองสอง จนได้หนึ่งแต้มกลับมา ล่าสุดมีรายงานว่าเงินอัดฉีดดังกล่าวนะครับ จะมีการจ่ายให้กับทุกคนภายในทีมในสัปดาห์นี้ ซึ่งรวมนักเตะ ยี่สิบสาม คน สตาฟโค้ชด้วย ทำให้ถ้านำมารวมมาหารกันนะฮะ นักเตะจะต้องได้รับคนละ สองหมื่น บาท และถ้านำมารวมกับเบี้ยเลี้ยงอีก แปดพันแปดร้อย บาท ตลอดรายการก็ยังน้อยอยู่ เนื่องจากเงินดังกล่าวนะครับที่กำลังจะออกมานั้น ถ้านำมาจ่ายค่าห้องพัก ค่าผ่อนบ้าน ค่างวดรถ ก็จะหมดไปในเพียงไม่กี่นาที แต่ก็ยังดีนะครับที่ได้เงินเสียที เพราะทางผู้ใหญ่สัญญาให้กับนักเตะก่อนที่จะลงสนามในทัวร์นาเมนต์แบบดังกล่าว รวมทั้งทุกคนยังมองว่าโชคดีแล้ว หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย รับทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบ ปีกลับมาทำเสียที เพราะจะได้เปิดโอกาสให้กับนักเตะไทยจากทั่วทุกสารทิศเข้ามาสู่ทีม ไม่ใช่ว่าจะต้องมากระจุกกับเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น เหมือนดังเช่นที่ผ่านๆมา ทั้งๆที่วัตถุดิบในประเทศชาติมีมากมายเหลือเกินนะฮะ แฟนๆก็คงรู้ดีนะครับว่ากระจุกเดียวนั้นมาจากที่ไหนนะฮะ กูละเงิด ด่วน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโพสต์ข้อความภาษาไทย บินสู่เอเชียรับแข้งสองแมตช์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาไทย บินสู่เอเชียรับแข้งสองแมตช์ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาไทยเชิญชวนแฟนบอลไทยบินเชียร์แมตช์อุ่นเครื่องสุดพิเศษปะทะทีมออลสตาร์อาเซียน สังเวียนแข้ง ที่สนามกีฬาแห่งชาติบูกิตจาเรียลประเทศมาเลเซีย ในวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะฮะ โดยแฟนบอลชาวไทยจะต้องจับตาให้ดีๆนะครับว่าทีมออลสตาร์อาเซียนจะมีนักเตะไทยคนใดเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งแฟนอาเซียนส่วนใหญ่ก็ยังเห็นเมสซี่เจ ธนาทิพย์สงกระสินนะครับไปบัญชาเกมรุกนำทีมดวลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งนี้อีกหนึ่งแมตช์ที่ทัพปีศาจแดงจะเดินทางไปเล่นที่ฮ่องกงอีกสองวันต่อมาอีกด้วย ทีมของรูเบน อมริมจะบินตรงสู่ทวีปเอเชียทันทีหลังจากลงเล่นเกมลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่พบกับวิลล่าในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ นักเตะไทยมีสิทธิ์ไหม แมนยูเตรียมอุ่นเครื่องทีมจากอาเซียนออลสตาร์ที่มาเลเซียช่วงปรีซีซั่น แมนยูประกาศแล้วนะครับโปรแกรมทัวร์บุกเอเชีย อุ่นเครื่องกับอาเซียนออลสตาร์และทีมชาติฮ่องกง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตรียมเดินทางมาเยือนแฟนบอลในเอเชีย โดยการลงเล่นโปรแกรมอุ่นเครื่องสองนัดหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในเดือนพฤษภาคมนี้ ถือว่าเป็นการกลับมาเยือนเอเชียอีกครั้งนะครับหลังเกมที่พวกเขาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ที่กรุงเทพเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยปีศาจแดงจะลงสนามพบกับทีมอาเซียนออลสตาร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติบูกิลจาเรลกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียซึ่งจุผู้ชมได้ถึง แปดหมื่นสี่พัน คนในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ก่อนจะเดินทางไปแข่งขันกับทีมชาติฮ่องกงที่สนามฮ่องกงสเตเดียมซึ่งจุผู้ชมได้ สี่หมื่น คนในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม แมนยูนะครับเคยมาเยือนกัวลาลัมเปอร์ครั้งสุดท้ายในปี สองพันเก้า และฮ่องกงในปี สองพันสิบสาม แต่ความสัมพันธ์ระหว่างสโมสรกับแฟนบอลหลายล้านคนในทวีปเอเชียยังคงเหนียวแน่นเสมออย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดทีมอาเซียนออลสตาร์ว่าจะใช้ผู้เล่นจากลีกมาเลเซียหรือจะเชิญนักเตะชั้นนำจากประเทศต่างๆในอาเซียนมาร่วมทีมแบบพิเศษหรือไม่หากเป็นอย่างนั้นอย่างหลังก็มีความเป็นไปได้สูงที่อาจมีนักเตะไทยได้รับโอกาสลงสนามพบกับแมนยูในแมตช์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วยนะฮะ อาชิเผยก่อนเกมไทยยูสิบเจ็ดปีดวลแข้งจีนศึกเอเชียคัพคืนนี้ การฝึกซ้อมครั้งนี้เป็นการเตรียมแท็กติกที่จะใช้กับจีนรวมถึงการเล่นลูกเซตพีซทั้งรุกและรับ การฝึกซ้อมนะครับ อาชิชัยวัฒน์เงินมากองกลางดีกรีทีมชาติไทยยูสิบเจ็ดปีจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเผยว่าตอนนี้เราก็เน้นไปที่การที่จะไม่เสียประตูพยายามครองบอลให้มากขึ้นเราได้เรียนรู้มาเยอะมากในการเจอกับทีมจากเอเชียสปีดบอลที่แท้จริงในระดับเอเชียเป็นอย่างไรรวมถึงระบบการเล่นแท็กติกต่างๆรวมถึงระบบทีมเวิร์ก ผมไม่พอใจผลงานของตัวเองเลยผมช่วยทีมไม่ได้มากตอนนี้อยากให้ทีมเก็บสามแต้มให้ได้ในเกมนัดสุดท้ายกับจีนเพื่อเป็นรางวัลปลอบใจให้กับทีม และตัวผมเองผมเสียใจกับผลงานนะครับมันคือก้าวสุดท้ายที่เราจะได้ไปฟุตบอลโลกผมเสียใจมากๆครับขอโทษที่ทำผลงานออกมาได้ไม่ดีผมจะกลับไปพัฒนาตัวเองให้ดีและกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในทุกๆชุดอยากให้ทีมชาติไทยได้ไปฟุตบอลโลกสักครั้งผมจะทำให้ได้ครับอาชีกล่าว ทั้งนี้นะครับผลงานสองเกมแรกของทีมชาติไทยชุดยูสิบเจ็ดปี ต้องบอกว่ารายการนี้นะครับแพ้ไปสองนัดรวดแพ้ซาอุดิอาระเบียนัดแรก สี่หนึ่ง และแพ้ซาอุดิอาระเบีย สามหนึ่ง รวมสองนัดเสียไปเจ็ดลูกยิงได้สองสำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายนะครับนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีนในศึกยูสิบเจ็ดปีชิงแชมป์เอเชียสองพันห้า รอบเป็นกลุ่มไซส์ เอ นัดที่สามในวันที่สิบเมษายนตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืนสิบห้าโดยจะลงเล่นที่สนามโอคาร์สเตเดียมถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ช้างศึกและทีสปอร์ตเจ็ดนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราตกรอบไปแล้วตั้งแต่สองนัดแรกนะครับก็สู้กันใหม่ใน ครั้งหน้านะครับมันสิมีบ่ล่ะพี่น้อง สมาคมปรับเงินหมาเหล็กเหตุแฟนบอลด่าผู้ตัดสินด้วยถ้อยคำหยาบคาย คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทสรุปผลการประชุมครั้งที่สามสิบสี่พิจารณาเหตุการณ์ไม่ปกติของการแข่งขันฟุตบอลเมืองไทยลีกคู่ระหว่างพลังการ เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายแพร่ยูไนเต็ดไป สองสาม เมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมาณสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีกลีบบัว โดยผลพิจารณาบทลงโทษนะครับลงโทษกองเชียร์สโมสรพลังการ เอฟ ซี ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายมีความผิดตามกฎระเบียบว่าด้วยการลงโทษบทที่สามหมวดที่สองข้อ สี่จุดหนึ่ง โดยปรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแต่เนื่องจากเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการไทยลีกสองจึงมีบทลงโทษปรับสองในสามโดยปรับเงิน หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท สอง ลงโทษกองเชียร์สโมสรพลังการ เอฟ ซี ด้วยการด่าถ้อยคำที่หยาบคายโดยพร้อมเพรียงกันมีความผิดตามระเบียบโดยการลงโทษบทที่สามหมวดที่สองข้อ สี่จุดหนึ่ง วรรคสองปรับเงิน สองหมื่น บาทแต่เนื่องจากเป็นการแข่งขันฟุตบอลรายการไทยลีกสองจึงลงโทษปรับสองในสามโดยปรับเงินเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท สาม ลงโทษกองเชียร์สโมสรพลังการ เอฟ ซี ด้วยการด่าถ้อยคำที่หยาบคายมีความผิดตามระเบียบว่าด้วยการลงโทษบทที่สามหมวดที่สองข้อ สี่จุดหนึ่ง ปรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแต่เนื่องจากเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการไทยลีกสองจึงลงโทษปรับสองในสามโดยปรับเงินเหลือ หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท สี่ ลงโทษสโมสรพลังการ เอฟ ซี บกพร่องทางด้านการรักษาความปลอดภัยในวันแข่งขันมีความผิดตามกฎระเบียบด้วยการลงโทษบทที่สามหมวดที่สองข้อ ห้าจุดสามจุดหนึ่งแปด ปรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแต่เนื่องจากเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการไทยลีกสองจึงลงโทษปรับสองในสามโดยปรับเงินเหลือ หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นที่สโมสรพลังการจะต้องจ่ายให้กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด บาท ก็ต้องบอกว่าด่ากรรมการเนี่ยก็เสียเงินเด้อครับเด้อนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่เก้าเมษายน